โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มของพวกผมนะครับก็จะมาพูดถึงรายงานการพัฒนาโครงงานคอมพิวเตอร์ครับ เรื่อง Smart Home ระบบเปิดปิดไฟผ่านมือถือนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีนะครับมีความก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆมากมาย เพื่อเพิ่มเพิ่มความความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตของมนุษย์นะครับ ซึ่งมีให้ดาวน์โหลดฟรีและแบบที่เขียนขึ้นมาเองนะครับทำให้สามารถเชื่อมโยงระหว่างกันผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ซึ่งสิ่งนั้นนะครับเรียกว่า Internet of Things นะครับ หรือว่า ไอ โอ ที ครับ ในส่วนที่มาและความสำคัญนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีสมองกลนะครับอินเทอร์เน็ตมีความก้าวหน้าเพื่อรับรองความต้องการของมนุษย์ ทำให้สิ่งต่างๆนะครับ ถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันผ่านสู่ผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ทำให้มนุษย์นะครับ สามารถสั่งงานควบคุมสิ่งต่างๆได้ คณะผู้จัดทำนะครับเล็งเห็นว่าการที่จะต้องเดินไปเปิดไฟในที่มืดนะครับ มีความอันตรายอย่างมาก เช่น การที่เรามองไม่เห็นทางที่เดินไป อาจจะไปเตะนู่นเตะนี่เป็นอันตรายได้นะครับคณะผู้จัดทำนะครับ จึงคิดทำระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติผ่านมือถือโดยการเขียนโปรแกรมในโปรแกรม Arduino นะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเปิดปิดไฟครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับหนึ่งครับ เพื่อศึกษาการเขียนโปรแกรมเปิดปิดไฟอัตโนมัติผ่านมือถือ สอง เพื่อแก้ปัญหาอันตรายจากการมองไม่เห็นทางในที่มืด เป้าหมายและขอบเขตนะครับ สามารถเปิดปิดไฟได้ด้วยมือถือนะครับ สมมติฐานครับ ถ้าเราสามารถสร้างระบบเปิดปิดไฟผ่านมือถือได้ หรือว่าสองครับ สามารถลดอุบัติเหตุจากการเดินในที่มืดได้นะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ได้รับความรู้ในการเขียนโปรแกรมเปิดปิดไฟผ่านมือถือ สอง ทำให้การเปิดปิดไฟในที่มืดมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น สาม ลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุในที่มืด สี่ ได้รับความสะดวกสบายเมื่อเราออกจากบ้านแล้วไม่ได้ปิดไฟ
ในส่วนของบทที่สามนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์และการดำเนินงานนะคะ เราจะมาเริ่มจากการแนะนำวัสดุอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คือตัวแผงวงจรนะคะ เราใช้เป็น Arduino Uno อาร์ สาม ค่ะ เป็นตัวเขียนโค้ดลงไปนะคะ แล้วก็จะมีตัว Bluetooth ซี ไอ เอส ซี ศูนย์หก ค่ะ เป็นตัวรับส่งสัญญาณ Bluetooth แล้วก็มีตัวโมดูล เอ ไอ ค่ะ เป็นตัวรับส่งสัญญาณ เอ ซี ดี ซี มีไดโอดเปล่งแสงนะคะ แทน หลอดไฟ แล้วก็มีสายไฟค่ะ ซึ่งวิธีการดำเนินงานนะคะ เราก็ได้เริ่มดำเนินงานจากได้ปรึกษากันว่าเราจะทำเรื่องอะไรกันดี แล้วหลังจากนั้นเราก็พอพอเราได้หัวข้อแล้วเราก็ศึกษาค้นคว้าเรื่องที่เราจะทำค่ะ หลังจากศึกษาค้นคว้าเสร็จ เราก็ได้วางแผนแล้วก็ออกแบบระบบที่เราจะทำ จากนั้นก็จัดเตรียมอุปกรณ์ในการซื้อของอะไรมาให้เรียบร้อยค่ะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็ได้เริ่มการจัดทำระบบโดยเริ่มจากการเขียนโค้ดในโปรแกรมของ Arduino ค่ะ แล้วก็ มีการต่อแผงวงจรแล้วทดสอบว่าสามารถทำงานได้จริงไหม และมีอีกส่วนหนึ่งก็คือทำเป็นตัวโมเดลภายนอกให้เห็น จากนั้นนำมาประกอบกัน และแล้วก็ทดสอบอีกครั้งหนึ่งว่าสามารถทำงานได้จริงหรือเปล่า สว่างจริงไหม จากนั้นสรุปผลค่ะ
การดำเนินงาน การทำโครงงานเปิดปิดไฟด้วยโทรศัพท์มือถือเป็นงานวิจัยเชิงทดลองมีผลการทดลองดังนี้ จุดหนึ่ง การทดลองและพัฒนาด้านซอฟต์แวร์ การสร้างโค้ดควบคุมการเชื่อมต่อกับบอร์ด Arduino กับแอปพลิเคชัน และทำการรันบนฮาร์ดแวร์จากการทดสอบ การทำงานของชุดควบคุมวงจรไฟฟ้าด้วยโทรศัพท์มือถือสามารถสั่งงานได้ถูกต้องและแม่นยำ สี่จุดสอง ผลประเมินด้านความสำเร็จ จากวัตถุประสงค์ของโครงงาน ผลของการพัฒนาโปรแกรมจากการทดลองการใช้งานจริง มีประสิทธิภาพและความเสี่ยงในที่มืดจากการมองไม่เห็น เมื่อออกจากบ้านแล้วลืมปิดไฟก็สามารถสั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือได้สะดวกและรวดเร็วค่ะ
ต่อมาก็เป็นบทที่ห้านะครับ สรุปผลการดำเนินการแล้วก็อธิบายผลการดำเนินการ การที่เราจะสรุปผลได้ เราก็ต้องดูก่อนว่า มีวัตถุประสงค์อย่างไร วัตถุประสงค์ที่หนึ่งครับ เพื่อการศึกษาการเขียนโปรแกรมปิดเปิดปิดไฟผ่านมือถือสองเพื่อแก้ปัญหาอันตรายจากการมองไม่เห็น เห็นทางในที่มืด ต่อมาครับสรุปผลหนึ่ง สามารถศึกษาการเขียนโปรแกรม Arduino ที่ซึ่งระบบการทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้บลูทูธเพื่อทำระบบเปิดปิดไฟผ่านมือถือ ผลปรากฏว่าสามารถศึกษาข้อมูลและนำมาใช้งานได้จริง สอง จากผลการทดลองพบว่าหลังจากการใช้งาน smart home ระบบเปิดปิดไฟผ่านมือถือ สามารถแก้ปัญหาการเกิดอุบัติเหตุที่เป็นอันตรายเนื่องจากมองเห็นทางในที่มืดได้ ต่อมาครับอธิบายผล จากการทดลองผู้จัดสามารถสร้าง smart home ระบบเปิดปิดไฟผ่านมือถือ และทำให้สามารถ นำความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาประยุกต์ใช้ในการทำระบบปิดไฟผ่านมือถือ เพื่อให้ผู้ใช้งานมีความสะดวกในการดำรงชีวิต โดยผู้ทำออกแบบให้สามารถแก้ปัญหาการเกิดอันตรายเมื่อจำเป็นต้องเปิดปิดไฟในห้องที่มืด และเพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดปิดทางไกลผ่านมือถือด้วย ระบบบลูทูธซึ่งไม่จำเป็นต้องเดินไปเปิดปิดไฟด้วยตนเอง การใช้ smart home ระบบเปิดปิดไฟผ่านมือถือ โดยการจากการทดลองศึกษาประสิทธิภาพของระบบ การนำไปทดลองใช้งานจริงนั้นทำให้สามารถใช้ชีวิตสะดวกสบายง่ายขึ้นและปลอดภัยครับ ห้าจุดสามครับ ข้อเสนอแนะ ควรมีการพัฒนาให้ smart home มีประสิทธิภาพการใช้งานมากขึ้น เช่น สามารถเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านได้หลายอย่างมากขึ้นครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สำหรับกลุ่มเปิด smart home เปิดปิดไฟผ่านระบบบลูทูธครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะมีโชว์เล็กน้อยครับว่ามันทำงานยังไง ก็ เราจะมีแอปผ่านมือถือ ก็สามารถกดเปิดปิดไฟได้เลย อ่า อันนี้เป็นตัว แบบจำลองครับที่ทำขึ้นมา ซึ่ง แหล่งไฟของเราตอนนี้คือใช้แหล่งไฟจาก power bank ซึ่งแต่ว่าถ้าจะทำลงในบ้านจริงก็สามารถทำได้ครับ สามารถต่อได้ตรงจากบ้านเลย หรือว่า ทางไหนที่ไม่สามารถต่อตรงจากบ้านก็สามารถใช้แบตเตอรี่ได้ครับ ก็ขอบคุณครับ